สวัสดีครับผมสวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่องปู่เยี่ยมพารวยที่กำลังติดตามรับชมรับฟังทางช่องอยู่นะครับอ่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทุกท่านครับผมพบกันตอนเย็นๆนะ วันนี้จะเอาสูตรสองสูตรปะทะกันให้ชมนะ คือสูตร ตองหก กับเลขแทนกันนะ กับเลขวิ่ง ตามชมนะ ทำแบบไหนแบบไหนถ้าไม่เขียนให้ดู นึกไม่ออกทำไม่เป็นนะเราก็ต้องตามดูแบบ รูปแบบของการเขียนก่อนนะอ่ะ ก่อนจะรับชมก็ มาดู คำเตือนกันก่อนนะ อ่าเอาแสง ไปทางทุ่งนาป่าข้าวกันก่อนนะ เป็นยังไงเป็นยังไง ไม่มีข้าวแล้วนะฮะ มีแต่ลมกับฟาง อ่าคำเตือนนะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะการคำนวณตัวเลขเพื่อการบันเทิงเท่านั้น สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลนะช่องปู่เยี่ยมพารวย คำนวณหวยแบบรัวๆรัวๆไปเลยนะ เอฟ ซี แฟนช่องก็ต้องมีความรู้เรื่องตัวเลข กันบ้างนะ ถ้า ไม่มีความรู้เรื่องตัวเลขก็ เวลาคำนวณแล้วจะไม่เข้าใจนะ อ่าเรามาเอาเลขวิ่งกันก่อนนะอ่าวิ่งใช้เลขแทนกันนะ สี่สี่หกนะเขียนลงมาปั๊บปั๊บปั๊บมามันแทนกันแบบไหนเอาตัวไหนดีนะ สี่สี่หกได้เลขแทนกันก็คือ เก้าเก้าหนึ่งนะ เก้าเก้าหนึ่งเอาทวนให้ชมด้วยนะ อันนี้เป็นตัววิ่งนะตัดมาแค่สองตัวคือเก้ากับหนึ่งนะ ตัดเก้ากับหนึ่งอ่ะมันผลออกเก้าห้าหนึ่งเข้านะอ้าวทีนี้เรามาเข้าสูตร เราได้เลขวิ่งแล้วเราก็มาเข้าสูตรนะเขียนสูตรไปเลยนะ เดินหลักหกนะครับผม ใช้เลขแทนกันเดี๋ยวเขียนให้ดูนะสีน้ำเงิน หกนะหลักหน่วย หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งนะเอาเลขแทนกันของเรานะ เลขแทนกันใช้ตัวไหน หนึ่งก็แทนหกนะ เอาหกก็แทนด้วยหนึ่งนะเอาเขียนเลขหนึ่งลงตรงนี้นะ เขียนตัวแรกก็ผิดเลยหนึ่งสองสาม สี่แทนเก้านะศูนย์แทนห้าหนึ่งแทนหกมันก็จะไล่หลักไปเลยนะ เอาเอาตรงไหนใส่ตรงไหนนะ เอาตรงไหนใส่ตรงไหน เดี๋ยวต้องมาร์กให้ดูนะ เอาตรงนี้ใส่ตรงนี้นะฮะ นี่ปิวดีนักนะ เอาตรงนี้ใส่ตรงนี้นี่ กับตรงนี้นะตั้งเก้าศูนย์หนึ่งไว้ แล้วก็สี่ห้าหกมาใส่นะ ง่ายดี จับ จับก็สี่เก้าสี่ศูนย์สี่หนึ่ง ห้าเก้าห้าศูนย์ห้าหนึ่ง หกเก้าหกศูนย์ หกหนึ่งอ้าวเอาเลขวิ่งมาตัด เลขวิ่งมาวงกลมเอาวิ่งตัวไหนเก้ากับหนึ่ง วงกลมมาเลยเก้ากับหนึ่ง อ่านี่เก้าเอามาหมดเลย ที่มันมีเก้ามีหนึ่งนะอ่าได้หกตัวนะ เข้าของเขา อ่าเรามาดูสูตรนี้เลขวิ่ง จะวิ่งตัวไหนนะ เก้าห้าหนึ่งจะเก้าเก้าศูนย์ไหมก็ วิ่งนะก็เก้า ห้าวิ่งวิ่งตัวไหนเอาเขียนด้วยสีแดงให้ชมหน่อย อถึงจะเห็นเลขวิ่งชัดเจนนะ เก้าก็วิ่งที่สี่นะ ห้าก็ศูนย์หนึ่งก็หก สี่ศูนย์หกมาตัวนะ เราตัดเอาแค่สองตัวนี่ศูนย์กับหกนี่นะ เอาศูนย์หกมาแรง งวดที่แล้วเลขวิ่งนึกว่าจะมาด้วยกันไม่มานะ อ่ะเสร็จแล้วเรามาดู เอาหลักหนึ่งเขียนนะหลักหนึ่งนี่ตั้งหลักหน่วยนี่ตั้งตั้งหนึ่งมาตั้งนะ ไล่ไปหกตัวหนึ่งสองสาม สี่ห้าหก ใช้เลขแทนกันนะ หมายความมันจบในเลขห้าตัวนั่นเองนะฮะหนึ่งก็เป็นหกสองก็เจ็ดสามก็แปด สี่ก็เก้าห้าก็ศูนย์หกก็อะไร หกก็หนึ่งนะฮะนานจบแล้ว อาจับประเด็นนะ ขีดเส้นให้หน่อยนะ เราจับเอาตัวนี้มาใส่นะสี่ห้าหกนี่ กับเก้าศูนย์หนึ่ง เอาสองตัวนี้แหละนะ มาจับมาจับ สีดำเหมือนเดิมนะ จับก็ได้เก้าสี่ เก้าห้าเก้าหก ศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หก หนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหก เลขติดศูนย์กับหกนะ เก้ามันอยู่บรรทัดเดียวกันเก้ากับศูนย์อยู่บรรทัดเดียวกันไม่ประกบเลยนะ ติดศูนย์กับหกก็มีแค่ ห้าตัวนะแต่เลขล่างออกหนึ่งสี่นะ อ่าเรามาตามงวดนี้วันนี้เข้าล่างนะ หนึ่งสี่อ่ะ ตามงวดนี้ไม่บนก็ล่างนะได้เลขห้าหกตัวนี่ ห้าห้าเจ็ดเก้าเก้าศูนย์หนึ่งสี่นะครับผม เราก็มาดูว่า เลขวิ่งจะมาตัวไหนนะ เก้าเก้าศูนย์อ่าเขียนปากกาสีแดงหน่อย ถึงจะขัง ได้สี่สี่ห้านะ มาตัวนะตัดเอานะ ตัดเอาที่สี่กับห้า ตัววิ่งนะได้ตัววิ่งเสร็จ เราก็จะมาเขียน ตัวนี้ให้ดูนะ เอาศูนย์ตั้งนะ อ่าน้ำเงิน น้ำเงินเขียนนะศูนย์ตั้งศูนย์ตั้ง นี่ศูนย์มา ศูนย์หนึ่งสอง สามสี่ห้าเอาใช้เลขแทนกันนะสีแดง แทนด้วยสีแดงนะศูนย์ก็ห้านะหนึ่งก็หก สองก็เจ็ดสามก็แปด สี่ก็เก้าห้าก็ศูนย์นะ เราตัดเอาตัวนี้นะ สามสี่ห้ากับแปดเก้าสามนะ สามสี่ห้า ตัวหนึ่ง แปดเก้าศูนย์ตัวหนึ่ง เออพูดก็ผิดนะแปดเก้าศูนย์ก็ไปว่าแปดเก้าสาม อ่าจับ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 ด้วยสีแดงนะ ปากกาสีแดงมาจับหน่อย จับได้ตัวไหนนะ เข้ากับเลขวิ่งหรือไม่นะ อ่าสามแปด สามเก้าสามศูนย์ สี่แปดสี่เก้าสี่ศูนย์ ห้าแปดห้าเก้า ห้าศูนย์ อ่าสี่กับห้ามาแรงนะวงกลมให้หน่อย สี่กับห้าเป็นตัววิ่ง อยู่ตรงไหน อ่าติดหมดเลยสี่ห้านี่สี่ห้าสี่ห้า ถ้าเม็ดเดียวนะ เลขวิ่งเก้าในจำนวนนี้นะอีกสูตรหนึ่งวิ่งมาเก้านะ อ่าชุดบนนะ จับที่สี่เก้าห้าเก้าแล้วกันนะ สี่แปดห้าแปดนี่เอาไหมนะ มาได้ทั้งนั้นนะ อ่าตัวรองกันแล้วกันนะ อ่าตัวล่างตัวล่างติดบนล่างได้นะถ้าล่างมานะครับผม สามเก้า สามแปดอ่าสามแปดสามเก้านี่แหละ สี่แปดสี่เก้านะ อ่าเม็ดเดียวนะครับผมสามตัว ให้ไปที่ จับสามเก้ากับห้าเก้ามัดคอกันนะ อ่าหยิบเลยนะครับผม ห้าสามเก้าไม่ถูกล่างก็ถูกบนนะแล้วก็ สามห้าเก้า หยิบใบนี้หยิบสาม หยิบห้าสามเก้าติดล่าง หยิบสามห้าเก้าติดบนจะว่ายังไงนะ อ่าให้สองหางเนี่ยจับมัดคอกันนะครับผม นี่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 เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเราจะรอผลนะเขียนไว้ตรงนี้กันแล้วกัน รอผลนะว่าจะมาตามนัดหรือไม่หนึ่งธันวาสองห้าหกครับผม หมดเวลาพอดีนะอำลาพาจากดีไหมนะ นี่นะนี่นะ จับได้เท่านี้นะ เลขหกชุดนะครับผม สี่กับห้าติดหกชุด ที่เหลือสามแปดสามเก้าสามศูนย์เอาไปล่างนะ สามเก้าสามแปดใครจะชอบสามศูนย์ก็เอาไปเลยนะสามแปดสามเก้าสามศูนย์นี่ชุดล่างนะ อ่าให้ทั้งล่างทั้งบนนะคลิปนี้อำลาพาจากเท่านี้นะครับผมให้โชคดีทุกท่านนะ ส่งท้ายปีเก่าก็ให้มันๆกันหน่อยโชคลาภโชคลาภนะครับไปแล้วไปแล้วไปแล้ว